คุณจะทำยังไงก็ได้ คุณทำให้น้ำไม่เน่าเสียปล่อยออกมาจากโรงงานคุณนะ หรือให้เขา นะปรับปรุงแก้ไข นะภายในกำหนดเวลา อาจจะเป็นสามสิบวันหรืออะไรเงี้ยก็ให้โอกาสเขาปรับปรุงแก้ไข คุณได้รับหนังสือแล้ว คุณทำอะไรบ้าง หรือคุณเฉยอีก หรือคุณไม่ทำอะไรเลย มีการปล่อยน้ำเสียลงมา ชาวบ้านเดือดร้อนตลอดเวลา ผมก็จะ ดูว่า ถึงขั้นที่ทางกระทรวง ใช้มาตรา สามสิบเก้า ในการที่จะมีคำสั่งปิดโรงงานไหม และไม่แก้ไขภายในกำหนด ผมเชื่อว่าโรงงานนี้ ถูกเพิกถอนใบอนุญาตอย่างถาวรแน่นอน นะผมเชื่อว่า เจ้าหน้าที่รัฐ ที่เป็นผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่โดยเคร่งครัดเนี่ยจะต้องเห็นถึงความเป็นอยู่ของ ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากโรงงานแห่งนี้มาเป็นเวลาตั้งสามสิบปีแล้วนะ ก็คือหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านปลัดกระทรวง จะดำเนินการตามกฎหมายโดยเคร่งครัดด้วยครับ